สวัสดีเจ้า ยายดาว สั่งซื้อเห็ดถอบมาครึ่งกิโล จะเอามาแก๋งใส่น้ำย่านาง นี่พริกแก๋ง พริกแก๋งป้าดาวใจ๊วิธีต๋ำเอาเนาะ ก็มีตะโค่งตะไคร้ หอมแดง หอมกระเทียม กะปกกะปิเจ้า ต๋ำรวมกั๋นหั้น แต่ก็ซอยใส่แหมเนาะ ตะไคร้เนาะ ใส่ทั้งต๋ำ ใส่ทั้งซอยเจ้า ตะไคร้เจ้า อันนี้ใบอันโหระพา ไปเจ้า เฮาไปแก๋งกั๋นเนาะ แก๋งเห็ดถอบใส่น้ำย่านางเจ้า เอาพริกแก๋งลงไป แล้วก็เอาตะไคร้ซอยลงไปเนาะ ตะไคร้หั่น ใส่ก็ได้ บ่ใส่ก็ได้เจ้า ตะไคร้แบบนี้เนาะ ใส่ไปมันก็บ่กี่กิ๋น ป้าดาวใจ๊วิธีต๋ำเจ้า ต๋ำตวยพริกหั้น น้ำจะได้หนัว เครื่องสมุนไพรมันจะได้แตก น้ำย่านางเจ้า เครื่องสมุนไพรมันจะได้แตก เวลาเฮาใจ๊วิธีต๋ำพริกอะเจ้า เวลาเฮาซดน้ำแก๋งอร่อย เอาน้ำปลาร้าใส่ไปเลยเจ้า มันจะได้หายกลิ่นคาว ถ้าใส่ทีหลังมันจะคาวนะเจ้า ใส่อีกเจ้า พอละ เหม็นละเจ้า <laughs> เหม็นละ เหม็นละอีกอะ เอาเห็ดลงเลย ซื้อเห็ดถอบมาครึ่งกิโลเนาะ แก๋งหามาเจ้า ปี๋นี้หื้อจะแก๋งบ่อยพ่อง ครึ่งกิโลก็ 2,500 เยนเนาะ 500 ป๋าย 500 กว่าบาท กิ๋นเข้าไปเต๊อะเจ้า กิ๋นอันนี้มันยังอิ่มตั๋งข้าวนะเจ้าเนี่ย แก๋งอย่างน้อยก็ 20 กว่านาทีเนาะ มาเน่อเจ้า มาแก๋งเห็ดถอบเจ้า แก๋งเห็ดถอบใส่ปลาร้า ใส่น้ำย่านางเนาะ ครึ่งกิโล 500 กว่าบาท 500 กว่าบาท ป้าดาวจะจดไว้ ว่าปี๋นี้ป้าดาวกิ๋นเห็ดถอบหมดไปละหื้อนะนะ สั่งมากิโลครึ่งอะเจ้า แก๋งครั้งละครึ่งกิโล ครึ่งกิโลเนาะ เปิ้นจะขายเป๋นห่อ เป๋นห่อเจ้า ห่อไหนครึ่งกิโลเนาะ ก่อนเปิ้นจะเอามานะเจ้า เปิ้นจะล้างทำความสะอาด เปิ้นจะถ่ายคลิปส่งมาหื้อดูเนาะ เปิ้นจะแชร์ในเฟซบุ๊กเอียกะ ทีนี้เปิ้นก็เอาไปต้มเจ้า เปิ้นตั้งกระทะหลวงหั้น เปิ้นไปต้ม ต้มแล้วก็ไปล้างหื้อมันสะเด็ดน้ำ แล้วก็แพ็คใส่ถุงสูญญากาศมาเนาะ เอาใส่เครื่องบินขึ้นมา คืนเดียวมันก็เถิงแล้วนะนี่ เพราะว่าเปิ้นเอามาเองเนาะ ใผจะเอากี่ถุง กี่ถุง ต๋อนเปิ้นล้างเปิ้นต้มนั่นเจ้า เปิ้นจะโพสต์มา ใผจะเอากี่ถุง นี่ล่ะ แล้วก็จด จด จดไว้กะ มาเถิงเมืองนอกเปิ้นก็ส่งมาเนาะ ส่งแบบเก็บเงินปลายทาง ละอ่อนหนุ่มละอ่อนเจ้าก๊าขายเนี่ย ตี้เขาเปิ้นแต่งงานอยู่เพี้ยเจ้า เปิ้นจะขึ้นไปเอาของมาขายทุก 2 อาทิตย์เนาะ ปี้น้องเปิ้นก็บินตวยมาพ่องอีกอะ ขนกั๋นมาสองคนสามคน จ้วยกั๋นหิ้วเอาของลงมาขาย เอาของมาส่งเรียบร้อยแล้วก้า ได้สักอาทิตย์นึ่งเขาก็บินกลับไปอีกอะ ญาติปี้น้องเปิ้นเนาะ ไปเตรียมของอีก เปิ้นบ่ใจ้เอาก้าเห็ดละเจ้า เอาแมงดาสดมา แมงดานานะ แมงดาพ่อง สะปะสะเปะเจ้าเอามา หอยขมพ่อง เปิ้นแกะเอาแต่เนื้อมันเจ้า หอยขม เป๋นสัตว์เป๋นแมงพ่อง ตั๊กตงตั๊กแตนพ่อง สะปะสะเปะเจ้า เปิ้นเอามาเนาะ ใผอยากกิ๋นก็สั่งเอาเอียกะ แต่ก็แพง ในเมื่ออยากกิ๋นเนาะเจ้าเนาะ กิ๋นอยู่ ปี๋ไหนมีครั้ง อย่างกับบ้านเฮานั่นแหละเจ้า อร่อยเจ้า เกลือเจ้า เกลือ ผงชูรสเจ้า ผงชูรส บ่ใค่ออกเนาะ พอละ หลายแซวละเจ้า ทีนี้ก็ใบแมงลักเจ้า วันนี้ใส่แต่ใบแมงลักเนาะ มีใบหยังก็ใส่แค่นั้นนะเจ้า มันมีตี้นอกน้ำนะ บ่เอาออกมาเจ้า ใส่แค่นี้ก็หอมละ หลายจิ้มละป้าดาวอะ อร่อย หอมมาก จะเอาลูกโดดใส่แหมเม่นเนาะ บ่กิ๋นก็ใส่หื้อมันงามอีกอะ เหมาะเจ้า ทำกั๋นดูเนาะ จะได้กับบ้านเฮาก็ตึงถูกกว่าเมืองนอกเนาะ แก๋งเสร็จเรียบร้อยแล้วเจ้า แก๋งเห็ดถอบใส่น้ำย่านาง ใส่ปลาร้า ป้าดาวขอจบคลิปแค่นี้ก่อนนะเจ้า ปะกั๋นคลิปใหม่คลิปหน้าเนาะ กดไลก์ กดแชร์ กดกระดิ่งติดต๋ามหื้อป้าดาวตวยเน่อ จะบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆ เนาะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ